นายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมกล่าวว่า ประเทศไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากกว่า 130 ปี มีการพัฒนาความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม สังคม วัฒนธรรม ตลอดจนเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มีการลงทุนของบริษัทญี่ปุ่นจำนวนมากในประเทศไทยตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดความเจริญของภาคอุตสาหกรรม และการถ่ายทอดทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างสภาอุตสาหกรรมกับประเทศญี่ปุ่น และนักลงทุนญี่ปุ่นได้พัฒนาในหลากหลายมิติ โดยในส่วนของภาคเอกชนนั้น ได้มีการหารือกับสมาคมนักธุรกิจชั้นนำของญี่ปุ่น ทั้ง Japan Business Federation และ Kansai Economic Federation เพื่อแสวงหาความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะ Kansai Economic Federation ได้จัดตั้งสำนักงาน Asia Business Creation Platform ที่กรุงเทพ โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่สภาอุตสาหกรรมด้วย นอกจากนี้สภาอุตสาหกรรมยังได้ร่วมมือกับ Japanese Chamber of Commerce ในการนำเสนอข้อคิดเห็นและข้อกังวลต่างๆของนักธุรกิจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบการพัฒนาอย่างต่อเนื่องดังกล่าว สภาอุตสาหกรรมจึงเห็นสมควรจัดตั้งสถาบันความร่วมมืออุตสาหกรรมไทยญี่ปุ่น Thai Japanese Industrial Cooperation Institute ขึ้น โดยแต่งตั้งให้นายจิรพันธ์ อุลปาธรเป็นประธานคณะกรรมการ เพื่อทำหน้าที่ในการส่งเสริมความร่วมมือ และเป็นศูนย์กลางของสภาอุตสาหกรรม ในการติดต่อประสานงานส่งเสริมการค้าการลงทุน แลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจร่วมกับภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชนของญี่ปุ่น รวมทั้งผลักดันประเด็นต่างๆ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้น นายจิรพันธ์ อุลปาธร ประธานสถาบันความร่วมมืออุตสาหกรรมไทยญี่ปุ่นกล่าวว่า ดังที่ทราบดีอยู่แล้ว นักลงทุนญี่ปุ่นยังเป็นหนึ่งในการลงทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา สภาอุตสาหกรรมได้มีการพบปะกับหน่วยงานและองค์กรจากประเทศญี่ปุ่นทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอยู่ตลอดเวลา โดยมีการหารือถึงแนวทางในการส่งเสริมการลงทุน การค้า นวัตกรรม และเทคโนโลยีร่วมกัน ปัจจุบันนับได้ว่าอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นกระจายอยู่ในภาคการผลิตต่างๆมากมายหลากหลายสาขา เป็น supply chain ที่มีบทบาทสำคัญของการผลิตในประเทศและการส่งออก ทำรายได้ให้แก่ประเทศไทยจำนวนสูงมาก สภาอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จำเป็นต้องจัดตั้งสถาบันเพื่อกำกับดูแลความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะ และเป็นการสานต่อความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมกับหน่วยงานและองค์กรต่างๆของประเทศญี่ปุ่น โดยทำหน้าที่ดูแลมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจเป็นช่องทางหารือระหว่างภาครัฐและเอกชนของทั้งสองประเทศ และเป็นหนึ่งในกลไกในการยกระดับสู่ไทยแลนด์ 4.0 พัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve และ New S-Curve อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไทย โดยเฉพาะการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรด้านเทคนิค วิศวกรรม เพื่อรองรับนโยบายอุตสาหกรรม 4.0 และอุตสาหกรรม S-Curve ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของไทย
ปากผนังนะก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นความคาดเดาได้นะว่าภาค